สวัสดีค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะก็ที่เคยบอกว่าจะสาธิตวิธีการดีท็อกซ์ผิวให้นะคะต้องขอแพงจริงเพราะว่าวันนี้วัสดุของเราไม่ครบนะคะก็จริงๆมันต้องมี4อย่างนะคะก็จะมีมะนาวน้ำผึ้งนะคะนมสด แล้วก็โยเกิร์ตนะคะสี่อย่างพอดีวันนี้ไม่มีมะนาวก็เลยยังไม่ทําให้นะคะก็เลยจะวันนี้จะมาสาธิตวิธีการาทาเดครีมกับกันแดดนะคะให้ดูกันนะคะว่ามีวิธีการทายัางไงบ้างะค่ะหลายๆรีวิวเลยที่บอกว่า,าการทาหลังจากทาเดครีมกับกันแดดแล้วเนี่ยทำให้แต่งหน้าง่ายมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เลยจะมาสาธิตว่ามันแต่งหน้างายย่ายยังง เริ่มจากอันนี้นะคะมันจะมีอยู่ในไลท์มาร์กหรือซอฟต์มาร์กขนาด30กรัมนะคะเราจะแถมไปในกล่องด้วยนะคะก็สามารถที่เอามาใช้ได้ด้วยนะคะก็เมื่อกี้นุกเช็ดโทนเนอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเหลือสำลีกับโทนเนอร์ไว้อย่างนี้นะคะยังเปียกๆอยู่ใช้เช็ดเลยนะคะก็ก่อนใช้ทุกครั้งนะคะให้เช็ดก่อนนะคะเพราะว่าบางทีฝุ่นหรือสิ่งสกปรก,กเนี่ยมันอาจจะติดอยู่ตรงไม้พายนี้ได้นะคะก็เช็ดก่อนแล้วก็ใช้เดคครีมนะคะตัวนี้เนื้อครีมจะเป็นสีนี้นะคะเดคครีมของเราตัวนี้ เนื้อครีมจะสีชมพูแบบนี้นะคะอันนี้ใช้จะหมดแล้วก็ป้ายลงไปเลยนะคะแบบนี้ประมาณนี้พอนะคะไม่ต้องทาเยอะมากเพราะบางทีบางคนลูกค้าบางคนซื้อไปแบบใช้แป้นเดียวหมดแล้วนะคะเพราะว่าทาเยอะมากอันนี้คือจริง,รงไม่ต้องทาเยอะมากนะคะคือให้ทั่วหน้าก็พอแล้วนะคะแล้วก็วิธีการถูหน้านะคะถูเบาๆมือที่สุดแล้วก็ทาครีมนะคะถูย้อนย้อนรูปขนขึ้นไปนะคะเพื่อให้ครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผิว นะคะประมาณนี้นะคะก็ถ้ามีความรู้สึกว่ามันเนืดแล้วนะคะไม่สามารถที่จะถูได้เราก็ตกเอานะคะตกใบหน้าอาตบตบอกตกเบาๆนะคะคือการบุนแรงกับใบหน้าเนี่ยอาจจะทําให้เกิดการเสียดสีกับใบหน้านะคะทําให้เกิดริ้วรอยหรือว่าสิวอักเสบขึ้นมาได้นะคะเพราะบางทีสิวอาจจะอยู่แบบข้างในอะไรเงี้ยพอเราถูหน้าแรงๆนะคะมันก็จะแบบขุดขึ้นมา มาเนี้นะคะราให้แห้งแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะใช้เป็นกันแดดนะคะกันแดดของเราจะเป็นตัวนี้เลยนะคะอันนี้เนื้อแบบเนื้อบางเบามากๆเลยนะคะก็ปกติใครที่ใช้กันแดดนะคะก็ใครที่ใช้รองพื้นนะคะไม่ต้องใช้รองพื้นแล้วนะคะแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวพอเลยนะคะตัวเนี้ยตัวเดียวอยู่เลยนะคะก็สําหรับจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทาให้ดูว่ามันจะไม่ได้วอกแบบ กันแดดคือบางตัวเนี่ยคือทาแล้วหน้าแบบลอยลงมาออกมาเลยนะคะเครื่องนี้ใช้ได้ทั้งคนที่ผิวขาวแล้วก็ผิวคล้ำนะคะเนี่ยนะคะมันจะปรับผิวจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะขาวขึ้นขาวขึ้นมันระดับของความขาวนะคะมันแล้วแต่คนว่าอมันจะขาวขึ้นกี่ะดับางคนก็ขาวขึ้นแบบสองระดับสามระดับอะไรอย่างนี้นะคะแล้วแต่แล้วแต่สภาพผิวหน้าของแต่ละคนนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะก็ วันนี้อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะแต่งหน้าให้ดูไม่ทันเพราะเวลามันหมดนะคะโอ้ประมาณนี้นะคะนะคะมันก็จะแบบเห็นไหมคะหน้ามันจะแบบเนียนขึ้นปกติถ้าเราใช้ร <c oughs> องพื้นเนี่ยเพื่อให้หน้ามันเนียนนะคะอันนี้ไม่ต้องเลยตัวนี้เป็นกันแดดที่ได้ทั้งปกป้องแล้วก็บำรุงกันในตัวด้วยนะคะเนี่ยปกติแล้วเราจะต้องรอให้มันแห้งสักพักนะคะแต่กลัวไม่มี แดดแต่งหน้าให้ดูก็จะใช้เป็นแป้งของนุกปกติจะใช้เป็นแป้งฝุ่นเลยนะคะจะไม่ใช้แป้งแป้งเนื้อแข็งเลยนะคะนี่ใช้เป็นของโรตีก็แปนลงไปเลยนะคะจริงๆต้องรอให้กันแดดแห้งก่อนนะคะแล้วก็ครีมนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นก้อนนะคะก็จริงๆเราต้องทําแบบนั้นแล้วก็ถูหน้าเบาๆนะคะอันนี้นุกทําให้เาขาคล่จริงนะคะเพราะว่ากูเวลามันหมดนะคะประมาณนี้ นั่คือเดี๋ยวทาให้ทั่วหน้านะคะอัน,นี่คือแบบมันง่ายมากเลยอะคือปกติถ้าเราแบบผิวหน้าสภาพผิวหน้าเราแบบยังไม่ดีพอเนี่ยมันจะติดเป็นคราบเป็นคราบอันนี้ไม่เลยนะคะเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ปัดแก้มไม่เอ่อบางคนอาจจะมีวิธีการต่างกันนะคะแต่นุกชอบปัดแก้มก่อนจะได้ดูว่าแบบมันเฉดสีไหนนะคะแก้มก็ไม่ต้องปัดเยอะเลยก็ปัดง่ายเหมือนกันนะคะนี่ดูแก้มเริ่มแดงเรื้อรือขึ้นมาแล้วนะคะ โอเคแต่งหน้าด้วยความรวดเร็วมากไม่เคยเร็วขนาดนี้นะคะก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นตัวเราจะใช้เป็นเนเก็ตนะคะเหมือนกับหน้านี้ก็จะใช้สีที่แบบธรรมชาติวิวจะใช้เป็นตัวนี้นะคะเพื่อแต่งออกมาให้มันธรรมชาติที่สุดแต่ว่าก่อนทานเนี่ยเราจะใช้เป็นสีสีนี้ลองพื้นก่อนนะคะใช้แป้งของคนอื่นดีกว่า ก็จะมีแปลงให้เลือกเยอะมากสำหรับี้แปลงของลบเยอะมากนะคะซื้อซื้อไว้เยอะนะคะก็ทานิดนึงเสร็จแล้วก็ทาเป็นสีที่บอกไปนะคะเป็นสีนี้ <c oughs> แมงจะใช้ต่างกันนะคะเพราะว่า,าเลือกแปลงที่มันแบบ เฉดสีแต่ละเฉดบางทีเราใช้สีขาวเสร็จแล้วไปทาสีดําต่ออย่างเงี้ยมันก็จะทําให้สีมันติดนะคะพราะนี้เราจะเอามาใช้สีสีขาวอีกทีนึงเนี่ยสีที่อ่อนอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะแบบกลายเป็นสีอ้าวทำให้มันเข้มนะคะเดี๋ยวขออนุญาตใช้กระจกอันนี้แล้วกันนะคะก็ทาลงไป หน่อยนะคะนะ,ะประมาณนี้โอเคเสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนตรวแรงอีกแล้วนะคะก็จะใช้สีที่มันอ่อนลงนะคะไอ้สีที่เข้มขึ้นไว้ตรงห่างตานะคะนี้แปดลงไปปุ๊บแล้วก็ทาให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะทาไปเป็นสามเหลี่ยม สีที่เข้มขึ้นจะใช้เป็นสีนี้นะคะเห็นด้วยสีนี้สีนี้นะคะสีที่สองมันก็จะแบบมีความเข้มขึ้นนิดนึงนะคะนี่ถ้ามีเวลาเยอะกว่านั้นก็จะสวยงามกว่านี้นะคะแล้วก็ใช้แปลงนะคะเบลนเบลนให้มันเข้ากัน วันนี้นะคะก็จะแต่งหน้าแบบเบาๆเราก็จะไม่ใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะปกติก็ใช้ตัวนี้นะคะตัวนี้แต่ว่าวันนี้จะไม่ใช้จะเป็นดินสอแทนนะคะดินสอเนี้ยจะเป็นสีน้ําตาลนะคะไม่ใช่สีดําก็คือวันไหนที่เราต้องการแบบเบาๆเนี่ย,ยก็จะไม่ใช้สีนั้นนะคะก็เขียนไปเลยนะคะเขียนเหมือนอายไลเนอร์เลยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นดินสอมันจะเขียนง่ายกว่าเยอะมากเลยนะคะแค่นี้เองเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างนี้ต่อง่ายมากๆเลยนะคะแค่นี้เองนะคะตาก็จะแบบดูมิติมีมิติขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะคะก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะปัดคิว้วคือนกชอบดีหน่อยที่เป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้วนะคะก็ใช้แค่ปัดไปเลย ไม่ต้องเขียนเลยนะคะก็ปัดไปมันจะเป็นเริืมให้ดูเป็นตัวนี้นะคะของ e2d เหมือนกันนะคะนะคะสีคิ้วเนี่ยให้มันเข้ากับสีผมเนี่ยมันปัดง่ายมากเ,เลยนะคะแค่นี้เองเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะหลังจากนี้ก็จะใช้เป็นถ้าแบบจะอยากจะดูแบบเตาเบาหนะ่อยก็ใช้ตัวนี้นะคะทาอันนี้ยังไม่ทาให้ดูนะเวลาจมดแล้วแล้วก็ปัดเป็นดัดขนตานะคะแล้วก็ปัดมาสคารา่า เด็จนะคะก็ทาเป็นลิปก็จะใช้เป็นลิปวันนี้จะใช้เป็นลิปสีนี้นะคะของ e t u d y เหมือนกันนะคะก็ทาให้ดูนะคะประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวถ้าเราปัดขนตาแล้วนะคะมันก็จะดูแบบตาแล้วก็จะสว่างขึ้นนะคะแล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้เข้าไปนะคะก็ตามันก็จะดูแบบโตขึ้นมานะคะปัดขนตาบุมก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะเวลาจะหมดแล้วขอพัยจริงๆเดี๋ยว เดี๋ยวมีเวลานะคะจะมาแต่งหน้าให้ดูกันใหม่ละกันแบบเต็มๆเ,เลยนะคะว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างน,นะคะอันนี้ก็จะแบบประมาณนี้นะคะก็จะแตกต่างก็เหมือนแบบเอ่อออกไปข้างนอกได้สบายแล้วนะคะหน้าก็ไม่สมด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงมีอะไรดีๆจะมาแนะนำให้อีกนะจ๊าวันนี้ก็บ๊ายบายคะ่ะ